สวัสดีค่ะวันนี้เจอกันวันจันทร์นะคะวันนี้เป็นวันที่ 28 เมษายนนะคะขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่รับชมคลิปวันกับคูเปอร์เนาะ คูเปอร์ก็ยังไม่สบายอยู่เหมือนเดิมนะคะยังท้องเสียอยู่ กินอะไรไม่ได้เนาะคูเปอร์อยู่ตรงนี้นะคะ อยู่มาสวัสดีเหรอ สบายดีไหมทุกคนบ้านวันหิมะตกนะคะตอนนี้ โอ้ยอากาศเย็นๆก็เลยมานั่งตรงนี้วันนี้วันจะมาในเรื่องของทรัมป์นะคะเกี่ยวกับ การลดภาษีเงินได้แล้วก็บางทีเขาบอกว่าอาจจะยกเลิกภาษีที่เกิดขึ้นเนื่องจากภาษีศุลกากรนะคะแล้วก็มาต่อด้วยเรื่องของทรัมป์เตรียมบังคับให้คนขับรถบรรทุกนะคะพูดภาษาอังกฤษแล้วก็มีการผ่านการทดสอบการอ่าน ของภาษาอังกฤษนะคะเนื่องจากว่าปัญหาด้านการสื่อสารน่ะมันเพิ่มมากขึ้นนะคะ มาเริ่มกันในเรื่องของภาษีนิดนึงนะคะเกี่ยวกับภาษีของทรัมป์เนาะ <coughs> ทรัมป์กล่าวว่าการลดภาษีเงินได้แล้วก็บางทีอาจมีการยกเลิกภาษี เกิดขึ้นเนื่องจากภาษีศุลกากรนะคะเขาบอกว่าจะเน้นไปที่คนที่ทำรายได้น้อยกว่า 200,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อปีนะคะ ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะคะกล่าวว่าภาษีเงินได้ของประชาชนนะคะบางส่วนเนี่ยจะลดลงหรือบางทีอาจถึงขั้นยกเลิกไปเลยก็ได้เนื่องจาก ภาษีศุลกากรนะคะ <coughs> เมื่อภาษีศุลกากรถูกปรับลดลงนะคะภาษีเงินได้ของประชาชนจำนวนมากจะลดลงอย่างมาก หรืออาจถึงขั้นถูกยกเลิกไปเลยก็ได้โดยจะเน้นไปที่คนที่มีรายได้น้อยกว่า 200,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อปีอันนี้เขาโพสต์ใน Truth Social นะคะ นอกจากนี้ยังมีการสร้างงานจำนวนมหาศาลโดยมีโรงงานแล้วก็โรงงานใหม่ๆที่กำลังก่อสร้างหรือมีแผนจะสร้าง นับเป็นโชคลาภครั้งใหญ่สำหรับอเมริกาเขาว่าอย่างนี้นะคะกรมสรรพากรภายนอกกำลังเกิดขึ้นอันนี้ประธานาธิบดีเป็นคนกล่าวเสริมนะคะประธานาธิบดีหารือเรื่องภาษีเงินได้และภาษีศุลกากรระหว่างพูดคุยกับผู้สื่อข่าวเมื่อวันอาทิตย์นะคะและในที่สุดนะคะเราจะลดภาษีให้กับประชาชนในประเทศของเราได้อย่างมากเนื่องจากเงินที่เข้ามาจากภาษีศุลกากรนั้นมีมากมาย จึงทำให้เราสามารถลดภาษีได้ในระดับที่มากขึ้นและบางทีอาจจะเกือบทั้งหมดด้วยซ้ำเขาว่าอย่างนี้ และมีความเป็นไปได้ที่เราจะลดหย่อนภาษีได้ทั้งหมดเพราะผมคิดว่าภาษีศุลกากรจะเพียงพอที่จะลดหย่อนภาษีเงินได้ทั้งหมดอันนี้เขาก็กล่าวนะคะประธานาธิบดีระบุว่าชาวอเมริกันจะได้รับการลดหย่อนภาษี อย่างมากโดยเริ่มจากผู้ที่มีรายได้น้อยกว่า 200,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อปีนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูคลิปนะทุกคน Koopy, you wanna come sit here, baby? Okay, just sit there then. <laughs> ทรัมป์ซึ่งจะครบวาระการดำรงตำแหน่งสมัยที่ 2 ในสัปดาห์นี้ถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ 100 วันนะคะ มีกำหนดจะจัดการชุมนุมในรัฐมิชิแกนในวันอังคาร ก็น่าจะเป็นพรุ่งนี้นะคะ แล้วก็มาต่อด้วยเรื่องคนขับรถบรรทุกนะทุกคน อันนี้ทุกคนเห็นด้วยไหม ทรัมป์เตรียมบังคับให้คนขับรถบรรทุกพูดภาษาอังกฤษ และก็ผ่านการทดสอบการอ่านเขียนเนื่องจากปัญหาด้านการสื่อสารเพิ่มมากขึ้น นั่นเป็นนโยบายที่มีสามัญสำนึกมาก อันนี้ลีวิสกล่าวนะคะ ถึงคำสั่งฝ่ายบริหารที่จะมีผลบังคับใช้เร็วๆนี้ ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะคะจะลงนามในคำสั่งฝ่ายบริหารที่กำหนดให้คนขับรถบรรทุกต้องผ่านการทดสอบความรู้ภาษาอังกฤษ ซึ่งจะช่วยเสริมความปลอดภัยบนท้องถนนตามที่แคโรไลน์ลีวิสนะคะโฆษกทำเนียบขาวกล่าว ทรัมป์จะลงนามในคำสั่งสั่งให้กระทรวงคมนาคมรวมการทดสอบความรู้ ภาษาอังกฤษสำหรับคนขับรถบรรทุก นี่เป็นปัญหาใหญ่ในชุมชนคนขับรถบรรทุก อันนี้ลีวิสกล่าวนะคะในช่วงบ่ายวันจันทร์ระหว่างการแถลงข่าวกับสื่อมวลชนรายใหม่นะคะ การแถลงข่าวครั้งนี้แยกจากการแถลงข่าวที่ทำเนียบขาวในช่วง เช้าๆของวันจันทร์วันนี้นะคะ คาดว่าทรัมป์เนี่ยจะลงนามคำสั่งฝ่ายบริหารในช่วงบ่ายแก่ๆของวันจันทร์ลีวิสกล่าวนะคะ เขาบอกว่าคุณอาจไม่รู้แต่มีปัญหาด้านการสื่อสารมากมายระหว่างคนขับรถบรรทุกบนท้องถนนกับเจ้าหน้าที่ของรัฐบาลกลาง และเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ด้วย ซึ่งเห็นได้ชัดนะคะว่าเป็นความเสี่ยงต่อความปลอดภัยสาธารณะ อันนี้ลีวิสกล่าวนะคะ ดังนั้นเราจึงต้องให้แน่ใจนะคะว่าคนขับรถบรรทุกซึ่งเป็นกระดูกสันหลังของเศรษฐกิจของเราสามารถพูดภาษาอังกฤษได้ นั่นเป็นนโยบายที่สมเหตุสมผลมาก วันเห็นด้วยนะทุกคน เพราะอะไรรู้เปล่าคนที่มาอยู่ สหรัฐนะภาษา หลักๆก็คือเป็นภาษาอังกฤษนะคะ แต่คนที่ทำงานวานะทุกคนที่ วันเคยเล่าให้ฟังหรือเปล่าอ่ะ <coughs> เขาพูดภาษาอังกฤษไม่ได้เลย ได้แบบเบสิกพื้นฐานแต่ว่าเป็นประโยชน์ไม่ได้นะคะ อยู่อเมริกามาประมาณ 32 ปีอะค่ะ แต่ว่าพูดไม่ได้เลย แต่ว่าคน อยากทำงานนะคะ ก็เลย ให้โอกาสนะเนาะ คือที่ทำงานให้โอกาสทำงาน วันเป็นคน train เขาเองนะทุกคน ลำบากมากเลยแบบกลุ้มมากเลยตอนที่ train คนที่แบบไม่รู้ภาษาอังกฤษ โดย Translate นะคะ วันก็พูดภาษาอังกฤษในโทรศัพท์ แล้วก็มันก็จะแปลเป็นภาษาSpanish นะทุกคนก็ค่อนข้างจะลำบาก กว่าจะผ่านได้นะทุกคนเฮ้ยแต่เขาทำงานดีมากนะคะ แต่ วันถามเขาเนี่ย32 ปีไม่พูดภาษาอังกฤษเลย ฟังก็ไม่รู้นะคะ โอเคมาต่อกันค่ะคำสั่งดังกล่าวกำหนดให้ชอนเดฟฟี่นะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ยกเลิกแนวทางปฏิบัติที่ผ่อนปลนกฎหมายที่กำหนดให้ผู้ขับขี่รถบรรทุกต้องมีความรู้ภาษาอังกฤษ และดำเนินการทางการบริหาร กฎระเบียบหรือการบังคับใช้เพิ่มเติมเพื่อปรับปรุงสภาพการทำงานของคนขับรถบรรทุกในสหรัฐนะคะอันนี้ตามรายละเอียดที่เจ้าหน้าที่ทำเนียบขาว ก็มีการแจ้งให้แก่ Fox News Digital นะคะ ประธานาธิบดีทรัมป์นะคะ เชื่อว่าภาษาอังกฤษเป็นข้อกำหนดด้านความปลอดภัยที่ไม่สามารถต่อรองได้สำหรับผู้ขับขี่มืออาชีพ เนื่องจากพวกเขาควรสามารถอ่านและเข้าใจป้ายจราจร สื่อสารกับเจ้าหน้าที่ ความปลอดภัยทางถนน ตำรวจตระเวนชายแดน ด่านตรวจการเกษตร และเจ้าหน้าที่สถานีจำกัดน้ำหนักสินค้า และสามารถให้และ รับคำติชมและ คำแนะนำเป็นภาษาอังกฤษได้ เจ้าหน้าที่ทำเนียบขาวกล่าวนะคะ คนขับรถบรรทุกที่ไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าตนมีความรู้ความสามารถทางภาษาอังกฤษจะถูกห้ามปฏิบัติหน้าที่ ซึ่งจะช่วยเพิ่มความปลอดภัยบนท้องถนนตามที่ทำเนียบขาวประกาศนะคะ วิลเคนนะคะแห่ง Fox News รายงานเมื่อต้นเดือนเมษายนในรายการ <coughs> The Will Kane Show นะคะว่าผู้เชี่ยวชาญด้านการขนส่งรายงานว่าในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานะคะ มีคนขับรถบรรทุกที่เกิดในต่างประเทศหลั่งไหลเข้ามา ที่สหรัฐอเมริกานะคะเพื่อทำงาน เคนอ้างว่าคำพูดของผู้เชี่ยวชาญรายงานว่ารัฐบาลของอดีตประธานาธิบดีบารักโอบามานะคะเมื่อปี 2016 ได้หยุดบังคับใช้ข้อกำหนดภาษาอังกฤษสำหรับผู้ขับขี่ขณะที่รัฐบาลของไบเดนแฮร์ริสเมื่อปี 2024 ได้ส่งเสริมแผนริเริ่มที่จะเพิ่มโอกาสในการฝึกอบรมการขับรถบรรทุกสำหรับผู้ลี้ภัย ซึ่งทำให้จำนวนคนขับรถบรรทุกที่เกิดในต่างประเทศที่ทำงานในสหรัฐอเมริกาเพิ่มขึ้น ในช่วงนั้นนะคะ คำสั่งฝ่ายบริหารที่คาดว่าจะออกโดยทรัมป์นะคะ เกิดขึ้นหลังจากที่เขาชื่นชมคนขับรถบรรทุกในช่วงการระบาดของ ไวรัสโควิดนะคะโคโรนาในปี 2020 ภายใต้รัฐบาลชุดแรกของเขาสำหรับงานของเขาในการส่งสินค้าไปยังร้านค้า ในขณะที่ประเทศกำลังล็อกดาวน์นะคะซึ่งเป็น กำลังคนงานที่สำคัญเลยนะคะช่วงนั้น ที่มีการล็อกดาวน์เนาะ คนขับรถบรรทุกชาวอเมริกันเป็นทหารราบที่นำพาเราไปสู่ชัยชนะทรัมป์กล่าวจากทำเนียบขาวเมื่อเดือนเมษายนปี 2020 นะคะ พวกเขาทำหน้าที่ได้อย่างเหลือเชื่อ เราไม่มีปัญหาใดๆเลยทุกอย่างยอดเยี่ยมมาก เขาพูดในตอนนั้น ก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับคนขับรถบรรทุกอันนี้เขาก็กล่าวเสริมนะ นี่เป็นคำสั่งฝ่ายบริหารฉบับที่ 2 ที่เน้นเรื่องภาษาอังกฤษที่ทรัมป์นะคะลงนามตั้งแต่กลับมาดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีเมื่อเดือนมกราคม ทรัมป์ลงนามในคำสั่งฝ่ายบริหารฉบับอื่นเมื่อเดือนมีนาคม โดยประกาศให้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาทางการของสหรัฐอเมริกานะคะ ภาษาประจำชาติเป็นหัวใจสำคัญของสังคมที่เป็นหนึ่งเดียวและเหนียวแน่น และสหรัฐอเมริกาได้รับการเสริมกำลังจากพลเมืองที่สามารถแลกเปลี่ยนความคิดเห็นได้อย่างอิสระ ในภาษาเดียวกันทรัมป์อันนี้เขียนไว้ในคำสั่งนั้นนะคะ คำสั่งดังกล่าวเพิกถอนคำสั่งฝ่ายบริหารที่ออกโดยอดีตประธานาธิบดีบิลคลินตันในปี 2000 นะคะ ซึ่งมีชื่อว่าการปรับปรุง บริการการเข้าถึงสำหรับบุคคลที่มีทักษะ ภาษาอังกฤษจำกัด ซึ่งกำหนดให้หน่วยงานของรัฐบาลกลางและผู้รับเงินทุน ของรัฐบาลกลางต้องให้ความช่วยเหลือด้านภาษาแก่ผู้ที่ไม่พูดภาษาอังกฤษนะคะ อันนี้ก็เป็นข่าวเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่วันเอามาฝากทุกคนเนาะ โอ้ยคูเปอร์ <laughs> ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่รับชมคลิปยังไงก็ดูแลสุขภาพค่ะ วันนี้หนาวอะฝนตกตั้งแต่เช้านะทุกคนแล้วก็ หิมะเริ่มมาปล่อยๆนะคะ อยากจะปลูกผักแล้วเนาะคุปเนาะโอเคทุกคนคลิปนี้วันไปแล้วนะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วก็ดูแลสุขภาพค่ะ สวัสดีค่ะ